ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน ไอ ดี บากินะครับผมอย่างที่ผมได้เกริ่นไปในคลิปที่แล้วนะว่า ผมเนี่ยได้เอาโอลิเวอร์เนี่ยมาแทนกับเอ่อมาแทนบาวมายากลนะครับ สายเหียหลักๆเนี่ยเพราะว่าแร่มันเยอะเนาะอย่างที่คนรู้นะว่าบาวมายากลเนี่ยแร่มัน สองพันสี่ร้อย แล้วก็ถึงใช้เกียร์รถแร่ดีๆเนี่ยมันก็เหลือประมาณ หนึ่งพันเอ็ดร้อย หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยนะครับ ถ้าไม่ลดแร่สามจุดเนี่ยผมมองว่ามันเล่นยากเกินไปก็เลยเอาโอลิเวอร์มาแทน ซึ่งใช้ไปดีๆเนี่ยโอ้โหมันดีกว่าเยอะมากเลยครับมันมันดีกว่าเยอะมากๆจริงๆเพราะว่าแร่น้อยแถม buff ก็โอเค แล้วก็ มี มี damage ด้วยนะ อันนี้นะครับ แล้วก็มีความสามารถเพิ่มแร่ด้วย เพิ่มแร่ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับผมว่าตัวเนี้ยก็ยังเก่งอยู่นะครับ ยังเก่งมากๆอยู่นะ แต่ว่าตอนเนี้ยถ้าสมมติว่าใช้ผมที่จริงผมก็อยาก combo กับบากิแหละ แต่ว่า ผมมองว่ามันยัง ยังไม่ค่อยอ่ะ บากิมัน มันทับทางกับรีวายนะ แล้วผมก็ ไม่มีเกียร์ดีพอที่จะใส่ให้บากิด้วยนะครับ มันก็เลยใส่แบบนี้นะ เนี่ยปืนนี้ผมน่าเสียดายมาก ผมนึกว่าเป็นลบ cooldown เนี่ย กลายเป็นอาจจะให้ทักษะอีกครั้ง น่าเสียดายอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรนะ ช่างมันเถอะ มา สำหรับโอลิเวอร์เนี่ย ผมที่จริงผมก็อยากได้เพื่อมันเป็นแบบว่า ฟื้นพลังนะ แต่เป็นพีชีพก็ไม่เป็นไรนะ ฟื้นพลังมันก็จะแบบว่าอึดอะเหมือน เหมือน เอเลนอะ ตอนนี้ก็เป็น buff หลบ skill เนาะ ฟื้นพลังชีวิต หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขอพื้นที่ต่อหนึ่งวินาทีก็ หิวเลือดนั่นแหละ อืม มีหิวเลือด มีสร้างเกาะเลือด สี่ร้อย เปอร์ มีหลบทักษะ ของบาวมายากลมันจะเป็นต้านทักษะนะ buff คล้ายๆกันเลย เจ็ดวิเท่ากันนะครับ มันคือมัน มัน buff มาคล้ายๆบาวมายากลนะ ผมมองว่ามัน มันเป็นบาวมายากลร่าง collabo อ่ะ อันนี้เป็นหลบ skill ผมมองว่าหลบ skill ถ้าเทียบอ่ะ ถ้าเทียบจริงๆผมมองว่าหลบ skill ดีกว่าต้านนะ เพราะว่าค่าค่าต้านเนี่ย มันหาง่ายนะ ค่าหลบเนี่ยหายากนะครับ ต้านเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู ส่วนใหญ่อ่ะมัน มันเกียร์เกียร์เอหลบ skill อ่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นเกียร์แบบเนี่ยเห็นไหมต้านเนี่ยมันหาง่ายนะ ใหญ่เกียร์ฟรีๆมันจะเป็นต้านหมดนะ อย่างรองเท้าก็เป็นต้านใช่ไหม ถ้ามีรถแร่เนี่ยเห็นไหมก็เป็นต้านอย่างเงี้ย ส่วนเนี่ยมันจะเป็นเกียร์ไม่ค่อยฟรีอ่ะ ถ้ามันมีหลบอ่ะ หลบก็จะมีกระเป๋าใช่ไหม แต่กระเป๋าอ่ะก็ไม่มีรถแร่อ่ะ ถูกไหม ถ้าถ้าสมมติเกียร์หลบที่มีรถแร่ด้วยอ่ะ มันก็จะเป็นเกียร์ไม่ฟรี แต่ว่าถ้ามีต้าน ถ้าต้านที่เป็นรถแร่ด้วยอ่ะ อันเนี้ยผมมองว่าเป็นเกียร์ฟรีนะ เหล้าอ่ะ เพราะว่ามันออกได้ทุกรอบนะครับ มันไม่มี มันไม่ได้แบบ limited อ่ะ มันไม่ได้แบบว่าออกเฉพาะรอบจันทราอย่างเงี้ย ออกเฉพาะรอบ collabo อย่างเงี้ย รอบรอบไหนมันก็ออกได้ ผมเลยมองว่าอันเนี้ยไม่มันเป็นเกียร์ฟรี ถ้าเปิดไปเดี๋ยวก็ได้นะ ผมเลยมองว่าไอ้ไอ้ buff หลบ skill มันค่อนข้างดีกว่า buff ต้าน เออ ยิ่งใส่หลายๆตัวมันยิ่ง buff ถึงกันนะ ผมมองว่ามันเฟี้ยวมากนะ มา แล้วก็ Damage skill นะครับ ถือว่าแรงนะสำหรับสายพลังนะครับนี่ damage skill นะยกเลิกทักษะอมตะด้วยทะลุอมตะด้วยนะครับแล้วก็ damage สามสิบสองเท่าทำให้กระเด็นด้วยนะครับแรงนะ เลือดก็อาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับอืมก็ตามนั้นเลยนะครับมีเก้าดาวด้วยนะ stat ก็ประมาณนี้เห็นไหมถ้าสมมติเราใส่หลบห้าสิบอ่ะเรา buff ไปอ่ะมันก็หลบร้อยสิบแล้วใช่ไหมเรายิ่งมี buff หลายๆตัวทุกคนลองคิดสภาพดิ อันเนี้ยสมมติว่าอันนี้ก็ buff หลบใช่ไหมแล้วก็เอเลนอ่ะเนี่ยก็มี buff หลบอีกนะครับ เห็นไหมสร้าง barrier เนี่ยแล้วก็มี buff หลบทักษะหกสิบเปอร์เออลองคิดสภาพดูนะ อ๋อลูเดียสนี่เหมือนไม่ไม่ไม่ได้ buff หลบ อ่านี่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  หลบทักษะอีกห้าสิบอ่ะบายมอ่ะ ลองคิดสภาพดิแค่ buff เนี่ยก็ปาไปแบบ เอ่อร้อยหกสิบแล้วอ่ะ นี่แค่ buff นะ buff เฉยๆ เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาวอลเลเวอร์ตั้งไว้ตัวเดียวเดียว จะได้ดูง่ายๆหน่อย เลือดอาจจะไม่เยอะนะก็อาจจะแบบว่าตายให้เห็นนะ เลือดไม่เยอะ อันนี้ไม่มี buff อมตะนะเน้นแบบ buff จ๋าๆเลยนะก็คือแบบ สร้างเกาะเลือด heal แล้วก็หลบ skill อย่างเงี้ย แล้วดู cooldown ดิผมใส่เกียร์อย่างเงี้ย cooldown มันเร็วมากนะแล้วแร่ดูดิเจ็ดร้อยอ่ะ ผมว่าโอเคนะ ดูก็อึดอยู่นะครับ อันนี้คือเห็นไหม แต่ว่า damage ก็อย่าไปหวังพึ่งนะไปสายพลังนะเราแค่หวังพึ่งมันป่วนก็แบบต่อยกระเด็นบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หวังพึ่งให้ มา buff อย่างเงี้ยมา buff แล้วก็มาถึกเงี้ยเออก็โอเคนะ นี่ขนาดใช้ตัวเดียวนะครับเนี่ยผมว่ามันถึกนะดูดิ อันนี้ขนาดเลือกแค่ห้าห้าสิบล้านนะ ดูดิ ว่าอึดนะ ดูดิ ไป เดี๋ยวไป test ใน พี วี พี กันดีกว่า สำหรับ Blue River ตัวนี้ก็ยังโกงนะ แต่ผมก็อยากทำเก้าดาว max อยู่นะ เนี่ยเสียดายอยู่ เฮ้ย ผมมีโอลิเวอร์สองตัวนี่ว่า เดี๋ยวนะ ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด เออ ผมมีโอลิเวอร์สองตัว มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ที่ผมจะทำขึ้นมาอีกตัว แล้วก็เอามายัดนะ เออ ได้อยู่นะ แล้วผมก็ประหยัดกบได้หนึ่งตัว แล้วกบฟ้าผมมีเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าเกมอ่ะ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยทำตัวอย่างนี้มาแล้วอ่ะ ตัวที่มี buff โกงๆอย่างเงี้ย ไปดูตัวปัจจุบันดิ buff อะไรครับเนี่ย buff แบบ เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูกบก่อน โห สบายเลย โอลิเวอร์ได้บวกหนึ่งแน่ เดี๋ยวผมค่อยทำละกันเนาะ แต่มันเปลืองหินอะ หินกับของ ก็ได้ไหม ก็ ก็ได้แหละ เดี๋ยวผมให้ดูนะ พวกตัวใหม่ๆอ่ะ อย่างอันเนี้ย มันไม่ค่อยมี buff โกงๆอย่างนี้แล้วครับ อันนี้ขนาด buff คล้ายๆกันนะ เดี๋ยว ตัวไหนวะ เนี่ย เนี่ยมันเหลือแค่สามสิบอะเห็นไหม หลบทั้งสามเหลือสามสิบอะ เหมือนเกมเขารู้นะว่าหกสิบมันเยอะไปนะครับ แล้วก็ ไอ้ buff แบบ buff แบบตัวสมัยก่อนอะ อ่าตัวอะไรอะ buff หลบ buff ต้านอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยจะมีแล้วนะ ตัวใหม่ๆไม่ค่อยทำนะครับ ผมก็งงเหมือนกัน อันนี้เห็นว่าใช้ทักษะกับเพิ่มความเร็วโจมตีเนี่ย ซึ่งไอ้ความเร็วโจมตีอ่ะ มันไม่ได้ไปเพิ่มความเร็วในการออก skill นะ ใช่ไหม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอ่ะ คือผมลองไปใช้ดูอ่ะ skill มันก็ร่ายเท่าเดิมอ่ะ แต่มันไม่ได้เพิ่มความเร็วในการร่ายไง ถ้าเพิ่มความเร็วในการร่าย skill อ่ะ ผมมองว่าโอเค เก่งมาก แต่คือมันไปเพิ่มแบบ สายคลีอ่ะ คือถ้าความเร็วโจมตีใช่ไหม ส่วนใหญ่มันก็ไปเพิ่มตีปกติอ่ะ ความเร็วในการร่ายก็เหมือนเดิม ถ้าใช้ตัวรี skill ก็ เหมือนเดิม มันก็ ร่ายเท่าเดิมอ่ะ แล้วเวลาร่ายร่ายก็ร่ายเท่าเดิมอ่ะ มันก็เลยแบบไม่ได้ว้าวอ่ะ แต่ตาใช้ skill ก็ไม่ได้ว้าวเหมือนกัน <laughs> เออ ก็เลยแบบ มองว่าตัวสมัยเนี้ย buff ไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วดูดิ เนี่ยดูดิ buff อันนี้ก็แบบว่า สร้างก่อนเลือกกับฟื้นฟู แล้วหลบ skill ไปไหนครับเนี่ย เอเลนเห็นไหม คือตัวเอเลนที่เขาทำมาคือมัน มันโกงไง ตอนนั้นที่เขาทำมาเหมือนเขาจะจำไม่รู้ว่า ไอ้ค่าเนี้ยมันโกงนะ หรือว่าค่าเนี้ยคนต้องการนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาทำ ทำมาแล้วแบบ เอ้ย ตัวมันโกงไปว่ะ เสร็จปั๊บในอนาคตพอเขาทำเขาก็เลยเอาออกนะ เขาก็เลยเหลือแค่เนี่ยดูดิสร้างก่อนเลือกกับฟื้น ฟื้นพลังชีวิต ฟื้นฟูอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยจะมีอะนะ เนี่ยเห็นไหมดูดิ พลังโจมตีอย่างเงี้ย ความแม่นยำทักษะอย่างเงี้ย ดูดิ buff buff เทียบกับตัวเก่าๆไม่ได้นะ ดูดิ อันนี้ก็เหมือนกัน มีบาเรียฟื้นฟูชีวิต เอ้ย ได้อยู่นะ อันนี้ได้อยู่ buff อันเนี้ยโอเคอยู่ เนี่ยมีรอบของไทจีอ่ะ มันจะมีหลุดมาก็แบบไม่กี่รอบหรอก ที่ buff มันโอเคอ่ะ มันหลุด หลุดมาแล้วก็ หาย เงี้ย เออ หลุดมาไม่กี่รอบ ถ้าหลุดมาแล้วก็นี่ เหมือนตัวโอลิโวโอลิเวอร์อย่างเงี้ย ผมมองว่า buff อย่างเงี้ยหายากแล้วมีสายพลังธาตุไม้ด้วย มันตรงกับ อะไรหลายๆอย่างนะ ผมมองว่าอย่างนั้นนะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะ พิจารณาเลยว่า เออ จะใช้ดีไหม หรือว่า เออ ถ้ามีแล้วแบบว่าจะปั้น max ดีไหม อะไรอย่างนี้นะ แต่ก็ ไม่มีแล้วนะ มันเป็น collabo อ่ะ มันไม่ได้แบบว่าเป็นตัวแสงมืดที่แบบว่ามี rerun อ่ะ แต่นี้มันเป็น collabo ซึ่งมันก็ มาแล้วมันก็หายไปเลยอ่ะ มาแล้วก็ limited อ่ะ ดูดิ ทีมผมเล่นง่ายขึ้นเยอะมาก ผมบอกเลย ผมเปลี่ยนแค่เดี๋ยวดูดิแรกผมลื่นมากเลยนะ ลื่นแบบโคตรลื่นเนี่ย โคตรลื่นอ่ะ หลังจากที่ผมเอาบาร์มายากลออกอ่ะ แรกผมนี่คือแบบ สบายอ่ะ อย่างที่ผมบอกนะว่า <laughs> ถ้าเกมไม่ถึงก็อย่าหาปั้นนะ มันเป็นภาระทีมแทนที่มันจะมาแบกทีมนะ เออ โอลิเวอร์ดีกว่า นะ คลิปนี้ก็มาอวยโอลิเวอร์ อืม เดี๋ยวรอดูตัวในอนาคตว่ามันจะมี buff คล้ายๆอย่างนี้มาอีกไหมผมรอเลย ผมอยากได้ buff ประมาณเนี้ย นี่ ดู แถมมีเพิ่มแร่หนึ่งพันด้วยความสามารถ hyper เดี๋ยวนี้มันเน้น เน้นเพิ่มแร่หนึ่งพันกับหยุดห้าวินะ ความสามารถ hyper สมัยเนี้ย ดูดิหยุดห้าวิโคตรโคตรโหดเลยอะ ดูดิทุกคน นี่ผมเหนื่อยอะเนี่ยเนี่ยดูดิ โหจะหยุดห้าวิซะแบบ ถ้าเขาใส่บินดุมาอีกผมน่าจะ จี จี Pro อะ น่าจะเตรียมตัว จี จี เนี่ยหยุดห้าวิอะดู ถึงมีบอสมาที่มันต้านมันก็ต้านได้แค่ตัวเดียวนะ มันต้องมีหลายๆตัว ผมมองว่าความสามารถ meta เนี่ยก็จะมีหยุดห้าวิเพิ่มได้หนึ่งพันแล้วก็มีต้านหยุดห้าวิเนี่ยแต่น่าจะมีต้านเพิ่มได้หนึ่งพันด้วย ในอนาคตอะนะ นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เดาเอา แต่คิดว่าอย่างนั้นนะ เราดูความสามารถพวกนี้ดีกว่าความสามารถ hyper ความสามารถ hyper เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะมีนะหยุดห้าวิกับเพิ่มแร่หนึ่งพันผมก็ไม่รู้ว่าตัวเกมเขาลืมหรือเปล่า เขาเอาแต่ความสามารถแบบ นอก meta มานะ เห็นรอบที่แล้วก็เป็นความสามารถโคนพาสใช่ไหม รอบนี้ก็มาเป็นความสามารถเอ่อ บาเรียทักษะอย่างเงี้ยผมมองว่ามันก็โอเคไหมก็โอเคแหละแต่ meta นี้มันต้องหยุดห้าวิกับเพิ่มแร่หนึ่งพันไง มันก็เลยไม่ไม่สุดเท่าที่ควรอ่ะ ไม่ต้องแปลกใจที่ตำนานไม่ค่อยใช้นะเขาใช้หยุดห้าวิอ่ะอย่างที่ผมเจอเมื่อกี้ทุกคนเห็นปะ หยุดหน้ากระดานอย่างนั้นอ่ะ ไม่ต้องเล่นอ่ะเนี่ยถ้าสมมติใครไม่ใช้อ่ะมันก็จะประมาณนี้แหละสบายสบายอ่ะ ถ้าใช้ combo กันไม่เยอะไม่ถึงสี่ห้าตัวอย่างเงี้ย มันก็จะหยุดให้ได้แค่ตัวสองตัวมันก็ไม่ค่อยมี Impact แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นเหมือน ทีม top top อย่างเงี้ยที่เหมือนแบบทีมผมเนี้ยที่มีสี่ห้าตัวอย่างเงี้ยก็ Impact ค่อนข้างเยอะ เนี่ยของผมมีห้ามีสี่ตัวนะ มี Impact ขนาดนี้นะ ไป แต่ตึงนะตึง เรียบร้อย เนี่ยพอหลบ skill ปั๊บเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะนะ skill เขาก็ไม่ค่อยโดนนะเห็นปะ ปกติเมื่อก่อนนี้ผมจะกลัวสล็อตนะ แต่พอเดี๋ยวนี้ก็คือแบบ ไม่ได้กลัวขนาดนั้นอะ เฮ้ยไม่ได้กลัวปั๊บแพ้เลย โอ้โห ทีมเขาก็แอบเวอร์ เฮือตาท้ายปิดด้วยการหลับ ผมแตก อย่างนี้รอดยากฮะเกียร์เขาเวอร์ปะเนี่ย โอ้โหเกียร์ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะไม่ทำไมผมแพ้วะ ผมแพ้ว่ะ บอสก็ไม่มีอัปเกรดธาตุ เออตลอดจบ โอเค บวกบอทโหด ตามนั้น <laughs> ใครที่มีก็ลองมาใช้ได้นะผมว่ามันช่วยทีมได้เยอะจริงอ่ะผมลองละ อืมรู้สึกได้ง่ายขึ้นเยอะ ได้ง่ายขึ้นเยอะจริง โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะใครที่ชอบชอบก็ฝากกดไลค์หน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมารอดูสัปดาห์นี้ว่าจะได้ไหมขอเลยอัปเกรดธาตุบอสถ้าได้มานี่ผมบอกเลยว่าผมนี่มีสิทธิ์ขึ้นมาสองมาหนึ่งเลยอะ ตัวเผื่อนี่มีไต่ให้ดูด้วยนะมาสองมาสองอะมาหนึ่งอะผมไต่ให้ดู อะไรดีสายฟรีขึ้นมาหนึ่งไต่ตำนงตำนานอ่ะ อะไรอย่างงี้อาจจะมีให้เห็นอะไรอย่างงี้